สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องสู่เพจอีสานฟิล์มนะครับเนาะมื้อนี้มีเมนูพิเศษครับผม วัตถุดิบพิเศษแห้งครับ หากินยากครับวันนี้บ่ได้กินกันง่ายๆครับโอ้ยเส้นเส้นเลย เป็นตัวเดียวอันเดียวงัวนะครับเนาะ หลายหม่องหลายที่เอิ้นต่างกันนะครับ มันก็คือกระดอคือหำคือข้อยงัวนี่แหละครับ มันก็คือเอ็นชนิดนึงนะครับเนาะสามารถนำมาตุ๋นได้ครับ คล้ายๆเอ็นตุ๋นทั่วๆไปนี่แหละครับผม เดี๋ยวเราสิเฮ็ดเป็นเมนูเอ็นตุ๋นเพิ่มสมรรถภาพนะครับเนาะเอากินข้อยบำรุงข้อยกันเลยทีเดียวครับผม <laughs> เอาใจแฟนคลับแฟนรายการท่านผู้ชายสุภาพบุรุษทั้งหลายเลยนะครับเนาะ แต่ว่าอันดับแรกเราก็สิเอา ตัวข้อยงัวนี่ไปต้มนะครับเนาะต้มล้างคาวซะก่อนครับ เดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปนะครับ รากผักชีหรือว่ารากผักหอมป้อมนี่แหละครับ ดับคาวอย่างดีเลย ตามด้วยข้อยงัวเราครับ ใส่ลงไปเลย ต้มทิ้งไว้นะครับเนาะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีแล้วครับเนาะเดี๋ยวเราจังสิเอาไปหั่นไปซอยครับ สำหรับสมุนไพรที่เราสิใช้ในการตุ๋นมื้อนี้นะครับเนาะก็ประกอบไปหลายอย่างครับเอามาเบิ่งกันทีละอย่างครับผม อันนี้เป็นหัวแหวหมูบ้านเฮานี่ครับ หัวหญ้าแหวหมูนี่แหละครับเป็นตากแห้งเนาะครับเนาะอันนี้ก็มีสรรพคุณเด็ดๆคือกันครับ อันนี้เป็น เห็ดหลินจือนะครับเนาะเห็ดหลินจือครับผม นี่ครับอาจสิ มันถือขั้นถือซอยมากนะครับนะบ่เป็นดอกเต็มอาจสิบ่คุ้นหน้าคุ้นตาปานใด สำหรับตัวต่อไปครับผมเป็นกระชายดำครับผมสมุนไพรไทยเฮา สำหรับตัวต่อไปครับเกากี้หรือว่าโกจิเบอร์รี่เนี่ยครับผมหลากหลายชื่อแต่ตามแต่สิเอิ้นนะครับเนาะ ตัวต่อไปครับผมรากหรือว่าฮากของโสมเกาหลีครับผมโสมเกาหลีนี่โอ้บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างครับผมทุกคน อาจสิเคยได้ยินได้ฟังมาสมองนะครับเนาะรากโสมเกาหลีครับผม ปิดท้ายครับผมสมุนไพรที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับผมกระเทียมเนาะครับเนาะ สำหรับสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละตัวที่เลือกมาใช้ในมื้อนี้เนาะครับเนาะมันก็เป็นงานด้านวิชาการผมก็บ่อยากก้าวล่วงไปหลายเนาะครับ ท่านผู้ชมที่อยากรู้ว่าตัวใดมันดีจั่งใดก็ลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ต่างๆทาง Google ได้เลยครับผม ตอนนี้เราก็ต้มมาได้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะครับเนาะยี่สิบกว่าแล้วรู้สึกว่า หน้าตาก็สิเปลี่ยนไปจักหน่อย มีการเซ็ตตัวดีขึ้นครับผมสามารถนำไปหั่นได้แล้วครับนี่ เดี๋ยวเราสิเอาไปหั่นกันนะครับเนาะ หั่นกันเลยนะครับ ตอนประมาณส่ำนี้แหละครับหรือมักยาวมักหยังเลยครับ เอากะว่ายำได้ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้แหละครับหั่นไปเรื่อยครับ บ่ต้องเอาบางหลายครับ เดี๋ยวมันบ่มี texture นะ เดี๋ยวมันบ่ได้ยำครับผม ให้มันมี texture ได้เคี้ยวกรุบๆกรอบๆนำ นี่ครับก็ตอนประมาณนี้แหละครับ กำลังดี หั่นเสร็จแล้วสิได้ประมาณนี้ครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมไปตุ๋นต่อครับผม เดี๋ยวเรามาเตรียมหม้อตุ๋นกันเลยครับ หม้อตุ๋นเราก็นี่ครับใส่น้ำประมาณสามส่วนสี่นะครับเนาะหม้อใส่สมุนไพรเราลงไปเลยครับ เกากี้หรือโกจิเบอร์รี่นะครับ ใส่ไปหมดเลย หากโสมครับ แห้วหมู กระชายดำครับ เห็ดหลินจือนะครับเนาะ กระเทียมนะครับ กระเทียมเดี๋ยวใส่บางส่วนกันครับ ใส่พอให้มันเป็นกลิ่นซื่อๆเดี๋ยวส่วนหลายๆเนี่ยเราจั่งไปใส่บัดกินอีกทีหนึ่งหม้อต้มเราคือกันครับก็สิบ่ได้บ่ได้ปรุงเครื่องเนาะครับเนาะ ต้มเอาเน้นเอาน้ำสมุนไพรก่อนนะครับเนาะ บัดสิกินเราจั่งไปปรุง อยากได้รสชาติแบบใดจั่งไปปรุงอีกเทื่อหนึ่งครับ อันนี้เราเน้นเอาคุณค่าของสมุนไพรซะก่อนครับ กินสมุนไพรเราโอ้ยหอมดีขนาดเลยครับพี่น้อง กินนี่สุดยอดเลย หอมห่วยห่วยครับ หอมดีครับ นี่ครับน้ำเราก็เริ่มเป็นสีแดงนะครับเนาะ กินตอนนี้นี่สุดยอดครับ มีแห้งครับ คือกินจั่งซี้ได้กินแบบนี้แล้วมีแห้งครับ กินสมุนไพรนี่ ตัวยาต่างๆก็กำลังละลายออกมาเนาะครับเนาะ ออกมากับน้ำเนาะ ตอนนี้กลิ่นหอมตลบอบอวนเลยครับ บัดนี้เราสิใส่เอ็นงัวเรานะครับเนาะ ใส่เข้าไปเลย ตุ๋นต่อด้วยไฟอ่อนนะครับเนาะ บัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแหละครับ มักเปื่อยมัก texture แบบใดครับผม ส่วนตัวยาส่วนหยังนี่มันละลายออกมาจากตัวสมุนไพรนี่หลายเติบแล้วครับ บัดนี้ก็สิเป็นหน้าที่มันซึมเข้าไปในตัววัตถุดิบเราครับ เอ็นงัวเราครับผม ปิดฝาไว้ครับ ครับ ตอนนี้เราก็หลังจากตุ๋นมาได้เป็นเวลาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งว่าเอ็นของเรานี่เปื่อยดีนุ่มดีเป็นตามที่เราต้องการไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลองชิมมันครับ หอมขนาดครับน้ำแกงเราย่างหอมเลย อืม ตัวเอ็นเนี่ยก็เปื่อยกำลังดีครับยังมีความกรุบๆกรอบๆอยู่ครับ โอ้หากสวมเฮาบวมน้ำเป็นหากง่ายได้บัดนี้ มาครับบัดนี้เฮาตักไปกินกันเลย มาครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับเนาะ ก็คือมาลองชิมกันเลยครับ สิเป็นจั่งใด เอ็นตุ๋นเพิ่มสมรรถภาพเฮา เดี๋ยวเราลองชิมเบิ่ง น้ำแกงก่อนนะครับเนาะ เข้มข้นขนาดครับโอ้ยังหอมเลยพี่น้อง หอมกลิ่นสมุนไพรแบบ สุดๆนะครับ ทีเด็ดเลย หอมครับสดโอ้ของข้อดีครับ ได้การขนาดเลยอันนี้เป็นเกากีหรือโกจิเบอรี่นะครับเนาะสามารถ กินน้ำได้พร้อมครับ นี่ครับเม็ดเกากีครับ อืมรสชาติดีครับ พี่น้องสังเกตเห็นว่าทั้งขามันไล่ล้อมไปด้วย เครื่องปรุงเครื่องเทศอีก อย่างหนึ่งเนาะครับเนาะอีกหลายอย่าง แต่เนื่องจากว่าเราบ่ทันได้ปรุงนะครับเนาะ วันนี้เราจะชิมแบบ ใส่เครื่องปรุงแบบผสมผสานกันบ้างครับ เดี๋ยวผมจะตักมาชิ้นหนึ่งเนาะ นี่ ผสมโต เกากีมานำครับ ใส่กระเทียมลงไปครับ ตามด้วย น้ำมะนาวครับ ไปจักหน่อยนะครับเพราะมีรสชาติ อันนี้ก็เป็นในส่วนของพริกขี้หนูครับ เพียบเลย ตักพริกขี้หนูใส่ไปน้ำครับ อันนี้เป็นถั่วนะครับเนาะถั่วขัวครับ ถั่วลิสงหรือว่าถั่วดินนี่แหละครับ ใส่เข้าไปน้ำครับ นี่มาลองชิมไปพร้อมกันครับ ลืมอีกอย่างหนึงนะครับพี่น้องน้ำปลาครับเพราะว่าท่านใดรสเค็มอยู่ ใส่น้ำปลาเพิ่มพร้อม อ่ะ นี่ครับเดี๋ยวมาลองชิมไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ อื้อหือ เข้มข้นขนาด พอปรุงรสเข้าไปแล้วนี่ แซ่บแบบบ่บรรยะบรรยังเลยครับ โอ้ เผ็ดครับ โอ้สึกเลยนะครับเนาะ พริกขี้หนูเฮา ร้อนแรงขนาดเลย สำหรับน้ำแกงนะครับ รสชาติ สิออกแบบ ฝาดๆจังหน่อยครับฝาดๆคือจังสิขมแต่ก็บ่ขมครับ แต่ว่าบ่เรื่องกลิ่นหอมเนี่ยโอ้ มีแห้งครับดมแล้วมีแห้ง สมุนไพรหลากหลายชนิดนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดแนะนำเลยครับ แต่ว่ามันสิหายากแน่หน่อยนะครับเนาะวัตถุดิบแต่ละอย่าง แต่ว่ารสชาติ แปลกใหม่ แซ่บนะครับเนาะ การเปิดประสบการณ์อย่างหนึงครับนี่ก็บ่ทันเคยเห็นกันครับคิดว่าครับคิดว่ามันน่าจะแซ่บก็เลยลองเฮ็ดลองเบิ่ง ปรากฏว่าได้การดีครับ เด็ดๆกันเลย เด็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวในส่วนของเอ็นตุ๋นเนี่ย ก็จะไปเฮ็ดเป็นอีกสองเมนูครับ เมนูหนึงก็คือผัดกะเพรา ผัดกะเพราเอ็นตุ๋น แล้วก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเอ็นตุ๋นครับผม นี่ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในด้วยครับเด้อเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปจากพี่น้องกับเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ